ไปช่วยเจ้าแมวน้อยตัวหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามันตกลงไปในบ่อน้ำ
ครับ
ลึกเป็นสิบเมตร
โอ้โฮ
ตกลงไปได้แต่ขึ้นมาเองไม่ได้ แล้วอยู่ในนั้นนานถึงห้าวัน มนุษย์เนี่ยแหละครับที่ต้องลงไปช่วยครับ
มันจะเหลือตอนเจ้าหน้าที่มาก็ เตรียมอุปกรณ์ลงมาด้วย
โอ้โฮ
อ่ะร้องแบบนี้นะผมว่าสัญชาตญาณคือหิว ไม่ได้กินอะไรไงหิว
นี่รู้เลยนะเนี่ยว่าเป็นทาสแมว
เออคือพอเห็นคนเนี่ยเขาจะร้องแหละ
ครับ
ร้องเรียกตามสัญชาตญาณเลยที่บ้านก็จะร้องอย่างเงี้ยเวลาหิวเนี่ยนะครับแล้วก็จะเข้ามากวนแต่ทีนี้เนี่ยสงสารตรงที่ว่า
โอ้โฮ
คือคือคือยังดีตรงที่ว่าตกลงไปแล้วเนี่ยไม่เป็นอะไร
อา
นะครับมันแข็งแรงมากนะมันอดทนมากนะเจ้าแมวตัวนี้นะครับก็เป็นภาพตอนที่กู้ภัยลงไปช่วยนะครับโรยตัวลงไปมันเป็นบ่อน้ำเก่าแล้วก็ไม่ได้ใช้งานมาแล้วโอ้โหเป็นปีอะแล้วลึกสิบเอ็ดเมตรทำไมไม่หาอะไรปิดหน่อยนะคนตกลงไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องหาอะไรมาปิดหน่อยนะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย ตอนที่กู้ภัยลงไปอ่ะประเมินด้วยความที่บ่อนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยแต่มันลึกมากยังโชคดีที่มันไม่มีแก๊สไข่เน่าด้วยนะปกติบ่อลึกๆเนี่ยลงไปอ่ะ ยิ่งลึกเนี่ยอากาศมันจะน้อยแล้วพอยิ่งไปเจอแก๊สไข่เน่าอันตรายมากแต่เจ้าหน้าที่ประเมินแล้วเฮ้ยโอเค
อืม
ปลอดภัยลงได้ย้ำนะไม่ใช่ทุกบ่อที่ลงได้แบบนี้นะครับยิ่งลึกยิ่งมีความเสี่ยงอากาศเบาบางอาจจะเป็นลมแล้วก็เสียชีวิตได้แต่อันนี้กู้ภัยประเมินแล้วปลอดภัยลงไปได้ก็เลยโรยตัวลงไปเพื่อช่วยเจ้าแมวน้อยครับ
เออเอาอีก
อืม
เข้าไปลูกเข้าไป
เข้าไปลูก เออเบิ้งสิพาขึ้นนี่ เสียไอ้นี่นะไอเดียนมาห่วย เครื่อง
อ่าตอนนี้ก็เอาขึ้นมาได้แล้วนะครับ อืม
เอามันเป็นแมวจรที่ ไม่เป็นแมวจรที่มาอยู่ประจำ <laughs> งงไหมเออเป็นเอาจริงก็คือทุกคนช่วยกันดูแลเพราะว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานกลุ่มสะเดาหวานเนี่ยเขาก็ช่วยกันดูแลแล้วก็ตั้งชื่อว่าชื่อนางเสือ
เออ <laughs> อืม
นางเสือ เป็นแฟนกับเจ้าแพนด้า แพนด้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันตาย อ่ะพอแพนด้าตายปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็เอาแพนด้าเนี่ยมาฝังไว้ที่ด้านหลังสำนักงาน
อืม
นางเสือก็เลยมาเฝ้า แล้วมันอยู่ใกล้กับบ่อร้างนะครับน่าจะเป็นจังหวะที่นางเสือเดินไปเดินมาก็เลยตกบ่อไปซะอย่างนั้นนะครับคือคนไม่เห็นมันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคาดว่าน่าจะตกบ่อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วสุดท้ายได้กู้ภัยมาช่วยอ่ะปลอดภัยแล้วนะเสือนะฝากเจ้าหน้าที่หน่อยไหมตรงนั้นน่ะปิดบ่อหน่อยไหมครับ
อืม ครับ
เพราะว่าลึกเป็นสิบเมตรเลยนะกลัวว่าเดี๋ยว คนด้วยเด็กด้วยหรือใครที่ไม่รู้เนี่ยมาเดินกลางค่ำกลางคืนอาจจะตกลงไปก็ได้นะฮะ
ฮะ อื้อฮือ เสือไม่ได้ตรอมใจใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ได้ตามแพนด้าไปใช่ไหม
no no
ยังมีคนรักเสือนะลูก
ครับ
อ่ะ
คุณผู้ชมครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนกัน และคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ